สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก Eff2hand นะครับ วันนี้มาสอนการใช้งานนะครับ Omni IR ก้อนนี้เป็น IR Loader นะครับของ Hotone นะครับผมตัว Housing นี่ทำออกมาดูดีเลยนะครับผมขนาดเล็กกระทัดรัดน่าใช้นะครับผมแล้วก็มี จอ LCD บอก preset นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับก้อนนี้มันเป็น IR Loader เราสามารถ โหลดผมไม่มั่นใจตรงนี้ว่ามันสามารถโหลดเพิ่มได้หรือเปล่านะครับผม ครับเพราะว่ามันมี USB ไทมาให้ด้วยนะครับผมตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ตัวมันเองเนี่ยมันก็มีไอ้ ตู้เนี่ย มาให้เลือกใช้เนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะมี มาให้เลือกใช้ถึง40ชนิดนะครับผม ครับเรามาดูที่งานตัว Housing ก่อนนะครับผม Housing เป็น งานกล่องอลูมิเนียมหรือเปล่าน่าจะเป็นเหล็กนะครับผมน่าจะเป็นโลหะเป็นเหล็กแล้วก็พ่นสีนะครับผมเพราะว่า ขนาดเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่ได้หนามากนะครับ แล้วก็ มี control มี2 control นะครับผม control ตัวนี้จะกดลงไปได้ครับส่วนตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็น master volume ตรงนี้ผมว่าดีที่มี master volume มาให้ใช้เนี่ย ครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกปุ่มกดต้องเข้าฟังก์ชันเนี่ยมันยุ่งยากเนี่ยเขาทำเป็น hard button มาให้เลยว่า มาเร่งเลเวลได้เลยตรงนี้ดีครับผม1ฟุตนะครับผมแล้วก็มี1 input นะครับผมตรง to เนี่ยจะเป็น output นะครับผม จะเป็นเสียงที่ไม่ผ่าน cab sim นะครับผมส่วนตรงเนี้ยจะ2 output ตรงนี้จะเป็น XLR กับ port เหมือนแจ็คกีตาร์ธรรมดานะครับผมตรงเนี้ยเป็น port output ธรรมดานะครับ1 port กับ1 output นะครับก็แล้วก็มี lip ground นะครับตรงนี้ lip ground นี้ไม่ค่อยเจอ จะเห็นในลักษณะที่เป็น selector ลักษณะนี้นะครับผมครับก็มีมาให้ใช้ด้วยด้านบนเนี่ยจะมีช่อง phone สามารถต่อหูฟังได้นะครับ ซ้อมในห้องนอนได้แล้วก็มีช่องไฟเข้า บวกนอกลบในมี aux in ให้ด้วยก็ถือว่าครบอยู่นะครับแล้วก็มี USB port เราลองมาต่อกันใช้งานกันดูนะครับผมฟังเสียงเบื้องต้นที่เขาให้มานะครับผมโดยผมจะขึ้น IR list ไว้ให้เพื่อนๆได้ดูดังด้านขวาล่างด้วยนะครับว่า เขาใช้คำแทน อะไรแทนตู้อะไรนะครับผมเพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ย IR เนี่ยเขาจะไม่ได้บอกเป็นชื่อตู้แบบ Fender เลยเขาจะมีชื่อเฉพาะของเขา Fender เนี่ยบางทีก็จะเป็น แชมป์ US อย่างเงี้ยครับเราก็จะรู้ว่ามันเป็นตู้ Fender ครับจะขึ้น list ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเคครับลองต่อการใช้งานกันดูครับผมครับการต่อก็ ไว้ก้อนสุดท้ายนะครับผมแล้วเราก็เข้า in นะครับผม แล้วก็ออก ที่ output ได้เลยครับผม ถ้าเรามี XLR เราก็ต่อ XLR ก็ได้ครับผมสัญญาณจะเต็มกว่าผมจะต่อเป็น output ปกตินะครับผม โอเคครับเราจะดูที่พวกปุ่มต่างๆก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาสอนการใช้งานนะครับผมปุ่มต่างๆตอนนี้ก็เราเริ่มจาก foot switch นะครับผม ครับก็ถ้าเราเหยียบไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยน preset นะครับผม ครับ อันนี้เป็นถ้าเราเหยียบค้างจะเป็น mute นะครับผมก็คือจะเงียบไปเลย ครับแล้วเหยียบค้างเป็น mute นะครับผมแล้วก็เหยียบอีกทีก็จะกลับมาใช้ preset นะครับผม โอเคครับ โอเคครับฟุตก็ใช้ประมาณนี้นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับผมแล้วก็ มาดูที่ master ตรงนี้นะครับ master ก็เป็น volume นั่นเองนะครับผม เป็น master volume ต้องเหมือนจะอัดสุดนิดนึงนะครับผม โอเคครับแล้วก็ปุ่มนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับผมมันถ้าเราอยู่ในเหมือนผมจะเรียกว่าเป็นหน้า home แล้วกันเนี่ยตรง home เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็น selector เปลี่ยน preset นะครับผมก็หมุนเลือกได้แทน ครับผม ผมจะกลับไปที่ preset ที่ 1 ก่อนนะครับผม ตรงนี้เวลาเราเปลี่ยน preset เนี่ยเสียงก็เปลี่ยนเลยนะครับไม่มีการเหยียบเพื่อ confirm โอเคครับเราเริ่มใช้งานฟังก์ชันกันเลยแล้วกันนะครับผม กดลงไป1ครั้งนะครับผมมันจะให้เลือกตู้นะครับผม จะมีด้านขวานะครับผมของจอ LCD เนี่ยมันจะบอกอยู่นะครับผมว่าเราใช้ตู้ชนิดอะไรอยู่นะครับผมแล้วก็เลือกได้นะครับผมกดไปหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนไปเราก็ดูกับIR list ด้านข้างที่ผมแปะไว้ให้นะครับผมทาง ขวานะครับผมก็จะเห็นว่ามันจะบอกว่าใช้ตู้อะไรอยู่นะครับผมผมจะลองเป็นตู้ Fender นะครับผมใน list เนี่ยเขาจะบอกว่าผมจะใช้ Reverb ตัวFender Deluxe Reverb นะครับผมเขาจะใช้ชื่อแทนว่าเป็น DELX Verb นะครับผมเป็นดอก1คูณ12ดอก12 1ดอกนะครับผมจะลองหาดูตอนนี้ผมก็ได้เลือกตู้ Fender มาแล้ว ได้อยู่นะครับผมเสียงโทน Fender อยู่ ถ้าเราจะเข้าไป edit มันนะครับผมให้กดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมมันจะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีแตกเมนูออกมานะครับผมอันบนเนี่ยที่เป็น FS ฟังก์ชันเนี่ยมันจะเป็นการ เลือกฟังก์ชันของตัว footswitch ตัวนี้นะครับผมตัวเนี้ยครับผมเรากดเข้าไปดูก่อน ก็จะมี เป็น footswitch tap นะครับ กดลงไป เพื่อเลือกเพื่อเปลี่ยน preset นะครับผมเราจะดูว่ามีให้เลือกอะไรบ้าง มีกดลงไป 1 ครั้งเพื่อ bypass เลย หรือว่าเลือก preset นะครับผม ซึ่งถ้าค่า standard ของมันเนี่ย มันจะเป็นลักษณะกด tap ลงไปเนี่ย จะเป็นการเปลี่ยน preset แล้วกดค้างถึงจะเป็นการ bypass นะครับผมตรงเนี้ยผมอยากให้ตัวนี้มันเป็นเปลี่ยน preset ผมก็ไม่เปลี่ยนค่าอะไรนะครับผมโอเคครับ เรามาดูอันที่ 2 นะครับผม การกดค้างนะครับผม อันเนี้ยจะบอกเลยว่าถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะเป็นการ mute มีเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ถ้ากดค้างแล้วเปลี่ยน preset นะครับผม ผมว่ากดค้างแล้ว mute เนี่ยลงตัวสุดครับผม หรือว่ากดค้างจะเป็นบายพาสผมเลือกกดค้างแล้วเป็นบายพาสดีกว่าครับผม โอเคครับ แล้วก็ออกไปดูนะครับผม เรามาดูเมนูอีกด้านล่างนะครับ ที่เป็น edit ในส่วนของ edit นะครับครับ ก็ในส่วนของ edit จะเป็นภาค EQ ละเนี่ยจะเป็นการปรับค่า EQ ต่างๆนะครับผม ซึ่ง ตรงนี้ถือว่าปรับได้ละเอียดนะครับผม มีมาให้ย่าน mid low ย่าน mid high เยอะครับผม ถือว่าภาค EQ นี้ค่อนข้างละเอียดครับผม มันแห้งไปนิดนึงผมจะเติม low แล้วกัน ก็ไปที่ low ย่าน low low frequency นะครับผม ผมเพิ่มประมาณนี้แล้วกัน เอาแค่มีย่าน low อ่อนๆครับผมโอเค ออกมา ส่วนด้านล่างสุดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ปรับอะไรแล้วเนี่ย ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นการ save ครับผม เราสามารถ save ได้เราก็กดลงไป ทีหนึ่ง มันจะถามว่าจะให้ save ไปไว้ที่ preset อะไรนะครับผม ผมจะ save ไปที่ preset 1ครับผม ก็เลือกไปที่ preset 1แล้วกดอีกหนึ่งครั้งเพื่อ confirm มัน ครับ เท่านี้ก็เป็นการ save preset เมื่อกี้ที่ผมเลือกละ ถือว่า ง่ายอยู่ครับผม ครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่าชอบโทนเสียงของตู้อะไรนะครับผมแต่เท่าที่ผมลองเนี่ย preset ที่เขาให้มาเนี่ยตู้ที่เขาให้มานะครับผม39 ชนิดเนี่ย มันมีตู้เสียงแตกนะแต่ว่าไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่นะครับผมคราวนี้เราลองไปดูตู้เสียงแตกที่เขาให้มาดูนะครับเป็น Mesa Rectify นะครับผมผมจะไป preset ที่ 2 ก่อนครับ Mesa Rectify เนี่ยเขาจะใช้ชื่อแทนว่า MESHRC 2x12 นะครับผมเราลองเลือกเลย จะลองเลือกตู้เสียงแตกดูนะครับผมครับตอนนี้ผมก็ได้เลือกเป็น Mesa Rectify แล้วนะครับเขาจะใช้ชื่อย่อว่าเป็น MESHRC 2x12 นะครับผม โทนก็เปลี่ยนเลยนะครับผมเราลองไป boost เสียงแตกมันดูนะครับ เพิ่ม gain ดูเข้าไป ในส่วนของ Edit ตอนที่เพื่อนๆแต่งค่า EQ มาเนี่ยอย่าลืมเปิดใช้ค่า EQ ให้มันเป็น on นะครับ ถ้าเราเป็น off อยู่เนี่ยมันจะไม่แสดงผลนะครับผม ครับต้องเลือกเป็น on ก่อน แล้วก็ แต่งเอาครับเท่าที่ลองนะครับผมก็ตู้เสียงแตกที่เขาให้มาเนี่ย มันไม่มีย่านเสียงแตกนะครับ มันจะมีเป็น clean อย่างเดียว เพิ่ม gain ไม่ได้นะครับผมของตู้ที่เขาให้มานะครับผม โอเคครับผมจะ save ก่อนแล้วกันนะครับผม วิธี save เนี่ยนอกจาก save ตรงเมื่อกี้นะครับผมในเมนู edit นะครับผมก็ยังกดเราสามารถกดค้างตรงนี้ได้นะครับ เพื่อ save เนี่ยเมื่อกี้ผมกดสักค้าง มันก็จะสามารถ save ได้เหมือนกัน ผมจะ save ไปที่ preset 2นะครับ อีกหนึ่งทีโอเคครับ ก็ใบแรกเป็น Fender ใบที่ 2 เป็น Rectify ทางภาคเสียง clean เนี่ยผมว่าทำได้ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผม Fender โอเคครับ คราวนี้เราจะลองใช้กับเสียงแตกดูนะครับผม ก็ตรงนี้เพื่อนๆถ้าไม่ชอบโทนแบบนี้เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับผม ก็ไปแต่งที่ EQ ได้นะครับผม ผมจะลอง edit ที่ Mesa Rectify ดูนะครับผม เพิ่มย่าน high ขึ้นมาหน่อยละกัน ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม ตรงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบโทนแบบไหนก็ลองไปปรับกันดูนะครับผม คราวนี้ผมจะลองเปรียบเทียบแบบ เราปิด cab sim นะครับผมของตัว Omni นะครับผมแล้วก็ต่อเสียงแตกเนี่ยเข้า Audio Interface เลยว่ามันจะบี้ไหม เนี่ยครับผม ครับก็ถือว่า Omni เนี่ยใช้เป็น cab sim ได้แบบ 100% นะครับผม ครับเท่าที่ลองนี้ก็คือ เป็น cab sim ที่น่าสนเป็น IR ที่น่าสนใจก้อนหนึ่งนะครับ มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็ IR ที่ติดตัวเครื่องมันมาเนี่ยก็มีมาให้ถึงให้เลือกใช้นะครับผมถึง39ใบนะครับ หมายถึงตู้นะครับ ที่เขามีจำลองให้เนี่ยมีให้เลือกถึง 39 เท่าที่ดูก้อนนี้ไม่มีเลือกหัวนะครับผมมีเป็นเลือก amp ไปเลยนะครับ ไม่มีเลือก cab เลือกอะไรให้น่าจะ match กันมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของก้อนนี้ก็คือเรื่องของย่านนะครับผมย่าน EQ เนี่ยที่มีมาให้เยอะนะครับผมปรับได้ค่อนข้างกว้างครับผมก็เป็นข้อดีของก้อนนี้นะครับผม แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง volume นะครับผมที่ สามารถปรับได้เลยมันทำมาเป็น hard bottom ละดึงออกมาใช้ตรงนี้นะครับผม ครับแต่เท่าที่ลองเนี่ยไอ้ volume ตรงเนี้ย ต้องเปิดเกินเที่ยงหน่อย ถึงจะดังนะครับผมครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ